มาค่ะ วันนี้เราจะมาทำโกโก้ไข่มุกแล้วก็ชาไข่มุกให้กับแขกที่มาบ้าน SomJaiYak ด้วยนะคะ วันนี้เริ่มต้นใส่น้ำเปล่าแป้งมันน้ำตาลทรายแดงโกโก้จ้า
แป้ง ผง
ทั้งหมดนี้นะคะ เราจะยังไม่เปิดไฟก่อนนะคะ เราจะคนให้แป้งมันเนี่ยละลายตัวให้ดีก่อนนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มเปิดไฟเลย จากนั้นค่ะเราก็จะคนไปเรื่อยๆให้มันเดือดนะคะ พอเดือดแล้วมันก็จะเหนียวแบบนี้ค่ะทุกคน มันก็จะเหนียวได้ที่ในระดับหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะคนไปเรื่อยๆก่อนค่ะพ่อบ้านก็มายืนมองว่ามันจะเป็นไปได้หรอ จะทำได้หรอ อันนี้เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เหนียวได้ที่แล้วแหละ เริ่มจากใช้ไฟเบาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปไฟกลางนะคะ เผื่อแบบใครไม่ทันเอาไม่ทันเดี๋ยวมันจะไหม้ ได้ที่แล้วก็ปิดไฟเลยจ้า จากนั้นเราก็จะเติมแป้งมันลงไปอีกนะคะ เพื่อให้เขาจับตัวเป็นก้อนค่ะ ก็คือค่อยๆใส่ไปทีละช้อนทีละช้อนแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วยังไม่เป็นก้อนยังไม่จับตัวกันดีนะคะ ยังเป็นเหนียวๆแบบนี้นะคะ ก็เติมไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนเติมไปอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าวนกันไปแบบนี้เลยค่ะพ่อบ้านไม่เชื่อค่ะ อยากเห็นด้วยตาตัวเองว่ามันจะเป็นไปได้จริงหรอ นี่นะคะ ก็มาให้กำลังใจหรือว่ามาคอยดูก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้ไหม โอ้ยเริ่มจะเลอะเทอะแล้วขั้นตอนนี้ยังไม่น่าเบื่อเท่ากับขั้นตอนต่อไปที่กำลังจะทำนี่ค่ะ แล้วก็ใส่แป้งไปเรื่อยๆจนน้องเป็นก้อนแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็นวดนวดคลึงๆไปนะคะ คุณพ่อยังไม่เชื่อนะคะว่าจะเป็นไปได้หรออ่ะไม่เชื่อก็คอยดูสิ อันนี้แพลอยากจะบอกเลยว่าเข้าใจแล้วที่เขาบอกว่าชาไข่มุกหนึ่งแก้วนะคะ เท่ากับข้าวสี่ทัพพี ก็ดูแป้งที่แพลใส่สิทุกคนใส่ไปเป็นสิบช้อนแล้วอะแป้งยังไม่จับตัวกันเป็นก้อนดีเลย แป้งยังเหนียวติดมืออย่างนี้นะคะ ก็ถือว่ายังไม่ได้ค่ะ ก็ต้องใส่แป้งเพิ่มไปอีกนะคะ แล้วก็นวดแต่ว่ารอบนี้น่าจะได้แล้วแหละ เอาล่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่น่าเบื่อที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือการปั้นเม็ดไข่มุกค่ะทุกคน ตอนแรกก็คิดว่ามันชิวๆง่ายๆแหละ แต่ก็เออกว่าจะปั้นได้ขนาดทุกคนดูสภาพแถวละกันว่าเบื่อขนาดไหนอะน่าจะให้คุณพ่อออกไปซื้อตั้งแต่แรกก็จบแล้วนะไม่น่าอยากหลันทำให้เลย ต่อไปตั้งไฟใส่น้ำค่ะ เราจะต้มเม็ดไข่มุกกันนะคะอ่ะรอค่ะ รอเดือดไปค่ะ รอวนไปค่ะ เป็นการรอที่น่าเบื่อมากเลยวันนี้บอกเลยว่าทำไปแล้วประมาณสองชั่วโมงนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำโกโก้ปั่นให้คุณพ่อไว้กินกับไข่มุกนะคะ เดี๋ยวแอบขโมยน้ำร้อนนี้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนที่จะผสมอย่างอื่นลงไป คุณพ่อเลี้ยงลูกเหนื่อยค่ะเลยต้องทำอะไรเอาใจเขาหน่อย เสร็จแล้วก็เอาไข่มุกลงไปต้มเลยค่ะ ทุกคนในน้ำที่กำลังเดือดแบบนี้นะคะ เอาไปเลยใส่ไปเลย ใส่เสร็จแล้วก็รีบคนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไข่มุกเขาจะเกาะตัวกันเป็นก้อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะจับตัวกันค่ะ ต้องคนไปก่อนนี่ค่ะ พอเดือดแล้วเขาก็จะเริ่มสุกนะคะ แล้วเขาจะลอยตัวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็จะไม่จับตัวกันเป็นก้อนแล้วเห็นไหมทุกคนเหมือนความจริงย่างเหมือนความจริงแล้วนะ เป็นไข่มุกแล้วนะ
โอ้ยมันต้องชิมก่อน
เหมือนพ่อบ้านจะไม่เชื่อนะคะ ว่าแพรจะทำไข่มุกได้ แพรก็ไม่เชื่อเหมือนกันค่ะว่าแพรจะทำได้ เพราะว่านี่ก็เป็นการทำครั้งแรกของแพรอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่ามันก็ออกมาหน้าตาเหมือนกับที่ร้านที่เขาขายเลยนะ อันนี้แพรต้มใช้ไฟกลางประมาณสิบนาทีนะคะ ก็สุกแล้วค่ะทุกคน หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน เป็นไงล่ะ เหมือนไหมพ่อบ้านเรานี่ก็เจาะแจ๊ะเหลือเกินนะ คือแบบเหมือนเขาไม่เชื่อจริงๆทุกคน คือเอิร์ธไม่เชื่อว่าแพรจะสามารถทำไข่มุกให้เขาได้ เพราะว่าเมนูไข่มุกเนี่ยเป็นของโปรดเอิร์ธมากเลย คืออย่างน้อยทุกวันเอิร์ธจะต้องขอแพลกินที่ต้องขอเพราะว่ามันคือของหวานทุกคน มันคือของที่แบบไม่ดีต่อสุขภาพเนาะ มันอ้วน มันทำให้เป็นเบาหวานได้ แพลก็เลยแบบบ่นเอิร์ธประจำเวลาที่เอิร์ธจะซื้อกินนะ เอิร์ธก็ต้องถามแพลว่า กินได้ไหมวันนี้กินได้ไหม ต่อไปก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะคะ ในสูตรเขาบอกให้ใส่สองช้อนโต๊ะอ่ะเพราก็ใช้สายตากะเอาละกันนะบนโต๊ะนี้ว่ามันได้สองช้อนหรือยังตามนั้นแหละค่ะทุกคน ต่อไปเราจะไปทำชาเย็นกันนะคะ บอกเลยว่าปริมาณไม่ต้องตวงปล่อยให้เป็นเรื่องของดวงเอาละกันนะคะ ก็เทลงไปเลยค่ะ ไข่มุกชามนี้นะคะ น่าจะกินได้ประมาณสามคนนะคะ แล้วก็ตักไปเลยค่ะ แก้วสวยๆของเราที่มีที่สุดในบ้านหลังนี้ เราจะเทนมลงไปก่อนนะคะ เพื่อให้ชาไทยอยู่ด้านบนให้มันเป็น layer ทุกคนไปลุ้นกับแพลวนะว่ามันจะเป็น layer ไหม ชาเย็นแก้วนี้เป็นของแขกที่มารับขวัญน้องสแนนะคะ อยากรู้ว่าเป็นช่องไหนเดี๋ยวไปคอยดู ด้วยความว่าชอบชาไทยมากก็เลยต้มทิ้งใส่ขวดอย่างนี้เลยค่ะ อยากกินเมื่อไหร่ก็แค่มาเทผสมนมกินเอาโอ้ยเป็น layer สวยมากเลย เนียนเหมือนกับที่ร้านเลยทุกคน ชาเย็นไข่มุกพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ และแขกบ้าน SomJaiYak ก็คือ พี่ปุ้มตามใจเธอค่ะ ไหนๆก็มาแล้วก็ลองให้เป็นหนูทดลอง เอ้ยไม่ใช่ให้เป็นคนลองชิมไข่มุกซิว่าจะอร่อยจะผ่านไหม
ไม่มีการชิมด้วยหวานนะหวานเกินไปด้วย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน ไม่กำลังดีหอมชาเออทำขายได้เลยนะเนี่ย
อีกแล้วเหนื่อยอีกแล้ว
ขำอะไร
ลุ้นไข่มุกเอา
อืม
หนึบดี
อ่ะ
สุกไข่มุกสุก
ไข่มุกสุก
เออสุกจ้ะ
ทำได้ไงวะ
เอ้า
ไข่มุกสุกเหมือนเหมือนที่ร้านเลย
เนอะ
เออ
อืม
ทำครั้งแรกเลยเนี่ย
ต่อไปข้อของคุณพ่อ กินง่ายๆไม่ได้จะต้องกินยากๆเนาะมันนะเก็บ
อร่อยนะเนี่ยว่าไป
เนี่ย น้ำตาลไม่ได้ตวงด้วย ต่อไปก็เป็นโกโก้ไข่มุกของคุณพ่อบ้างนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยเข้มข้นแน่นอน เราจะเอาผงโกโก้ผสมกับนมช็อกโกแลตแล้วต้องเป็นนมช็อกโกแลตยี่ห้อนี้ด้วยนะ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันจะแบบแค่หอมๆนุ่มๆ แต่ว่าอันนี้คือหอมเข้มข้นกว่าบอกเลย
หวานไหม
หวานมากๆ เลยพอแล้วจะตายไม่ได้อยู่กับลูก
เหมือนเดิมค่ะน้ำตาลทรายไม่ต้องตวงปล่อยให้เป็นเรื่องของดวงเหมือนเดิมนะคะอาใส่ไปเลยค่ะ เมนูปั่นเราก็ต้องเพิ่มน้ำตาลนิดนึง
ยังยังยังผิดละใส่แล้วผิดนี่นี่ลูกค้าเขาใส่ไว้ก่อน
เจาะแจ๊ะไม่ไหวเลยคุณพ่อบ้านเนี่ยเทเลยละกันไม่อยากฟังพ่อบ้านและแก้วขนาดไหนก็ใช้น้ำแข็งเท่านั้นเลยค่ะใส่ไปเลยเดี๋ยวตักไข่มุกเตรียมไว้ก่อนนะคะทุกคน ยกตามมา
ไปไหน
ยกไปปั่นหน้าบ้าน
ทำไม
ลูกตื่น
เอาโก้มาปั่นให้
ด้วยความว่ากลัวลูกตื่นนะคะ ต้องออกมาปั่นหน้าบ้านนะคะ ดีนะไม่เข้าไปปั่นในรถเออชีวิตคุณแม่เนาะความเรื่องมากของบ้าน SomJaiYak นะคะ เวลาจะกินช็อกโกแลตปั่นทีก็ต้องแวะซื้อช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ เพื่อให้ที่ร้านเขาปั่นให้อีกทีนึงจะบอกว่าสูตรนี้แพลได้มาตั้งแต่ตอนที่แพลเคยทำงานร้านกาแฟตอนเด็กๆนะคะนั่นแน่เห็นหน้าแบบนี้แพลก็เคยทำงานร้านกาแฟนะทุกคน เสร็จแล้วก็ให้พ่อบ้านกินกันว่าจะรอดไหม
จะกินแล้ว
ทำตั้งแต่บ่ายสาม
มีแบบเป็นกากากละเอียดเลย
ไม่เห็นไข่มุกเลย
เนี่ยไข่มุก
กินก่อนไปดูซิว่าจะอร่อยถูกใจคุณพ่อไหม
สีทองสีทองนะเนี่ยเธอ
เฮ้ย อันนี้คือแบบ
เวอร์เวอร์
จริงๆนะจากที่แบบประสบการณ์คนกินไข่มุก
อ่ะไม่ต้องพูดแล้วทางนั้นกินเอง
อร่อยที่รักไข่มุกหนึบอ่ะหนึบไม่เละเกินไป
หวานกำลังดี
อืมแสดงว่าถ้าเกิดหวานมากต้องใส่น้ำตาลเยอะกว่านี้อีกใช่ไหม
อืม
ไม่กล้ากินเลยน่าแต่ไข่มุกอ่ะอร่อยจ้ะ
ไข่มุกมันแข็งมาหน่อยแต่ว่ามันสุก
อืมออกตัวเลยออกเลย
รู้รู้ไม่ต้องพูดแต่มันหลบมันหลบ
อืมก็ไม่นึกแบบอย่างนี้นะก็ถือว่ากินจุกๆเลย
ก็ลองทำได้ จุก หมดแก้วนี้ก็ไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้ว
ไข่มุกแข็งเนี่ยยังไงก็จุก